ต้องมองมาที่นี่ทุกข์มันไม่ได้เกิดเพราะมีไม่มี ทำไมเราจึงเกิดราคะ ทำไมเกิดโทสะเพราะมันมีเราอะ มีเราเป็นของเราเราอยากได้อยากมีอยากเป็นขึ้นมามีเราเป็นของเราเอ้าไอ้ความมีเรามันมาจากไหนไอ้ตัวทุกข์ตัวนี้เกิดจากไหนอารมณ์มันเนี่ย เพราะอะไรเพราะไม่สำรวมไหมเอาสำรวมแล้วแต่ทำไมมันยังคิดขึ้นมา เพราะอะไรต้องเฝ้าดูจนทั้งวัน ความรู้ชนิดนี้แจ่มแจ้ง อย่างพระโสดาบันเนี่ยจะเป็นผู้เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารมันไม่เที่ยง เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารมันทุกข์ มันไม่เที่ยงแต่ยังไม่เห็นเป็นอนัตตานะ นะรู้สึกมันไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมันเท่าไหร่แต่ก็ยังมีตัวอยู่แต่ตัวจางๆโกรธจางๆเกลียดจางๆรักจางๆชังจางๆมันยังไม่แจ้งหมดถ้าแจ้งหมดเป็นผู้รู้แจ้งโลก พระอรหันต์เนี่ยโลกวิทูรู้แจ้งโลก ต้องเป็นแบบนั้นนะ แต่ความรู้อย่างบอกให้ฟังว่าเรื่องฝนเนี่ยแต่ก่อนก็รู้จักทำนายนี่แต่นี่เป็นนี่เป็นนี่นี่นี่ แต่นี่ นะเขามีสามารถดูโมเดลดูอินดี้ดูอะไรไปไกลมากนะ รู้ได้เป็นวันเป็นเดือนทำนายได้เป็นเป็นปีสองปีอะไรประมาณเนี้ย นะญาณก็ยังรู้ไปไกลแต่เขารู้ด้วยวิทยาศาสตร์เรื่องแบบนี้แต่วิทยาศาสตร์แบบนี้สามารถย่องยังรู้เรื่องจิตได้ไหมไม่ได้ ความทุกข์แบบนี้มันยังไม่ได้ความรู้ทั้งหลายเนี่ยวิทยาศาสตร์ทั้งหลายไม่สามารถที่ยังรู้เรื่องจิตมีราคะโทสะโมหะ นะ จะออกจากมันได้ยังไงเนี่ยเห็นทุกข์ไหมเห็นทุกข์โกรธเห็นไหม อย่ามีเขาเครื่อง ที อาร์ เครื่องอะไรของเขาผลิตขึ้นมาดูสมองว่าตอนนี้โทสะเยอะตอนนี้ราคะเยอะแต่เอาออกได้ไหมเอาออกไม่ได้ นะถึงแม้มันบอกว่าเราเป็นราคะเยอะโทสะเยอะจะทุกข์เพราะนี้แต่เราก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม นะชอบความเป็นตัวเป็นตนเหมือนเดิมมันออกไม่ได้เพราะว่าอะไรมันต้องรู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์มันมีเหตุปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างมีหิริโอตตัปปะมียคะมีปัญญาพอรู้แค่นั้นเราก็เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีมารยาทไหม ไม่มี นะ แต่มันจำได้ไหมจำได้ รู้ได้ปรุงแต่งได้แต่ คอมพิวเตอร์ไม่รู้จักตัวมันมันไม่มีหิริโอตตัปปะ เดี๋ยวนี้เห็นมีหมาเทียมด้วยเนาะ หมาเทียม เขาสร้างหมาเทียมแล้วด้านหลังมันเนี่ยมันพก เอ็ม สิบหก มันไปกัดกับคนอื่นหนึ่งมันเป็นหมาเหล็กนะ จีนเขาสร้างกองทัพหมาเดี๋ยวนี้ กองทัพหมาเวลาเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยเขาควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ นะโดยรีโมท กัดหมาเขากัดกัดกัดไปกัดมาเสร็จปุ๊บก็ มันกด เอ็ม สิบหก ฆ่าตายหมดเลยหมา บางทีมันพอกัดไปสักน้อยมันปล่อยกระแสไฟฟ้ามันออกในตัวช็อตหมาพวกนี้ตายหมดเลยอะ นะ เขาไปไกลแต่ว่ามันไม่มีจิตใจไม่มีตัวตนเขาเลยกลัวปัจจุบันนี้กลัวว่าเราจะสามไม่สามารถควบคุมเทคโนโลยีได้ นะ มันจะเหมือนเป็นตัวตนเป็นชีวิตของเราเลยอะไรประมาณนั้น มันจะเกิดมีความจำว่ามันรักคนนี้อันนั้นอันนี้ขึ้นมามันชังคนนี้อย่างเนี้ย มันจะไปไกล โลกเนาะพัฒนาไปยังไงก็คือยังไม่มี วิชาวิชานี่มันต้องรู้แจ้งจากจิตนะฟังพระพุทธเจ้าเป็นปัจจตังเป็นสันทิฏฐิโกต้องรู้แจ้งจิตด้วยตัวเองเราต้องรู้อารมณ์นี้ด้วยตัวเองไม่ใช่เอาคอมพิวเตอร์มาจับเอาอันนั้นเอานี่มาทำอะไรไม่ไม่ได้เกี่ยวกัน ดังนั้นโลกนี้จะเจริญอีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีก็ตามนะโลกนี้จะไม่สามารถดับทุกข์ได้เพราะ โลก ไม่ได้รู้แจ้งด้วยตัวเอง มันไม่เกิดปัญญานี้ นั้นเราเป็นมนุษย์อาจจะยุคสุดท้ายก็ได้ที่มัน เฮ้ยขอรู้แจ้งตัวเองด้วยตัวเองและอะไรประมาณนั้น นะดังนั้นอย่ามาอยู่แบบ พึ่งพาอาศัยบารมีอันโน้นนี่ไม่ใช่แต่เรามาอยู่เพื่อเรียนรู้ทุกข์ด้วยกัน นะ เรียนรู้ทุกข์มาเรียนรู้เฝ้าดูทุกข์ให้มันไกลจากทุกข์เหมือนเราเรียนรู้เรื่องฝนว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตกแต่จะมาวกมาวนอยู่นี่ไม่เอาแล้วต้องรู้แจ้งมันให้ได้ นะต้อง รู้ให้ได้ กี่ปี ห่างออกไปหน่อยหนึ่งวันสองวันห้าวันสิบวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีออกไปรู้ได้เลยว่าทุกข์มันจะเกิดอะไรยังไงนะเห็นมันดับเหตุดับปัจจัยอยู่ที่โน่น ถอนอุปทานปุ๊บอ๋อทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติแล้ว นะเราไม่ได้ไปทุกข์กับอะไรอีกแล้วเพราะอะไรเพราะเราแจ่มแจ้งในธรรมชาติของความทุกข์อันนี้ พุทธศาสนาเนี่ยรู้แจ้งทุกข์อันนี้ถ้าไม่ได้ไปสนใจเรื่องอื่นว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ก็คือนี่แหละมันไม่รู้อันนี้แต่พอรู้อันนี้ทุกอย่างก็พังสลายทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติหมดนะ